สวัสดีครับ วันนี้พบกับคลิปงานซ่อมนะฮะ อันนี้เป็นโฟล์ค Scirocco นะฮะ ตระกูลโฟล์ค Scirocco โฟล์ค GOLF จี ที ไอ นะฮะ หรือแม้กระทั่ง Audi ที ที นะฮะ เราก็สามารถนำมาซ่อม เอ บี เอส ได้นะฮะ กับเรานะครับ เดี๋ยวไปดูการทำงานกันนะครับ ก่อนทำการซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านข้อมูลกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นโฟล์ค Scirocco นะฮะ ตระกูลโฟล์คก็จะมี เอ บี เอส เสียกันบ่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านข้อมูลกันเลยนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยครับผม อ่านะครับ ลองดูนะฮะ อ่า นี่ก็เป็นโค้ดที่เขาขึ้นนะครับ ก็คือมีปัญหานะฮะ แล้วก็ เอ บี เอส ไม่ดับนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำการซ่อมนะฮะ นี่เป็นหน้าตาของโมดูล เอ บี เอส นะฮะ อันนี้เป็นโฟล์ค Scirocco นะฮะ แต่ต้องถอดทั้งตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแยกชิ้นส่วนแล้วก็ไปซ่อมกันนะครับ นี่นะครับ เราซ่อมเสร็จนะฮะ โฟล์ค Scirocco นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบอ่านนะฮะ แล้วก็ไปทดลองวิ่งกันนะครับ อันนี้ เอ บี เอส ดับหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่าน เอ บี เอส กันเลยนะครับ เพื่อ recheck นะครับ จะได้ไปลองวิ่งกันนะฮะ No code แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการลองทดสอบวิ่งกันเลยนะฮะ หลังจากเราทำการซ่อม เอ บี เอส เสร็จนะฮะ เราก็มาทดสอบวิ่งนะครับ นะฮะสำหรับรถตระกูลโฟล์กนะฮะ หรือ Audi นะฮะ หรือแม้แต่ Audi นะฮะ โฟล์ค Scirocco โฟล์ค GOLF จี ที ไอ นะฮะ หรือ Audi ที ที พวกนี้นะฮะ ก็สามารถนำมาซ่อมกับทางทีมงานเราได้นะครับ เพราะรุ่นนี้ก็จะมีปัญหาถึงอายุแล้วก็เสียนะครับผม นะแล้วก็การซ่อมก็มีการรับประกันยาวนานนะฮะลูกค้า นะฮะก็เป็นการประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายก็ยังไงลูกค้าท่านใดใช้ รถโฟล์กตระกูลโฟล์กนะฮะ ก็ติดต่อทางทีมงานเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้นะฮะ อันนี้ก็มาทดสอบครั้งสุดท้ายนะฮะก่อนส่งมอบนะครับ นี่นะฮะก็เป็นอันว่ารุ่นนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ทางทีมงานเราจัดการให้ได้นะครับ ก็ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะครับ ขอบพระคุณครับ